เป็นตัว นี่ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาอยู่
สวยมาก
สวัสดีครับ พบผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทิน
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
วันนี้พามา นี่ มาเก็บมาขนุนป่าอีกแล้ว นี่แล้วก็พามาแนะนำ ระหว่างขนุนป่ากับจำปาดะแตกต่างกันยังไงพี่น้อง เพราะว่าอาจจะมีพี่น้องหลายๆคนที่ ยังบ่รู้จักเนาะ แล้วก็อาจจะมีพี่น้องที่เข้าใจผิด ว่าอันนี้มันคือจำปาดะบ่แม่นครับมันคือขนุนป่านี่ลักษณะมันเป็นกลมๆแบบนี้
<laughs>
เนาะ
เปลือกมันเหมือนทุเรียน
กลม เบิ่งหนามเบิ่งหยังมันพี่น้อง
แต่เนื้อข้างในเหมือนขนุน
ครับผมแล้วเดี๋ยวบ่าวเคนจะพาไปรู้จักกับลูกจำปาดะว่าหน้าตามันเป็นยังไง ยังไงมันถึงแตกต่างกัน แต่ตอนนี้บ่าวเคนขอเก็บลูกขนุนป่าก่อนพี่น้อง
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นจำปาดะเลยเนาะ
ครับผม
ว่าต้นจำปาดะเป็นแบบใดหน้าตาจำปาดะเป็นแบบใดจ้ะ นี่ก่อนหน้าแม่นได้ 2-3 หน่วยแล้ว พี่น้องมาถึงต้นจำปาดะแล้วจ้ะ โอ้ยย้อนแสงมืดตอนแรกมันดกดก
มันหล่น
มันหล่นหมดเลย
หล่นแน่กี้แน่แน่
นี่บอกเคนหน่วยต่อกันฮะหน่วยน้อยค่ะมันสุกแล้วฮะนี่
นี่
จ้า สุกแล้ว
โอ้ยสุกแล้ว
โอ้ยหล่นแล้ว
ว้าย พอดีงอม
ดีงอม แม่นเอารถเอาไปบ่มเอา
เดี๋ยวจะหาหน่วยสุกๆน้ำ นี่คือจำปาดะ
นี่ คือจำปาดะเอาใบมาให้พี่น้องเบิ่งดูบอกเคนมันคือใบหมังมี่ฮะเนาะ คือใบหมังมี่หรือขนุนนะพี่น้อง แม่นบ่
บ่แม่น
บ่คือบ่ นี่เอา
ใบมันสักๆกว่าเด้
อุ้ยหล่นเต็มเลยบอกเคน หล่นทิ่มเต็มเลยนี่ใบมัน
นี่ใบมัน
มียาง อันนี้คือจำปาดะจ้ะ
ข้างหลังมันเป็นแบบ สักๆอะสติ๊ก
เนาะติดใบไปน้ำเดี๋ยวค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เฮือนอีกทีไอ้ขนุนป่าฮะกับจำปาดะฮะ เด้ นี่จำปาดะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้
โอ้ย มันแห้งแล้ว
ฮะ
มันแห้งแล้วนี่จำปาดะ
นี่พี่น้องจำปาดะ
หน่วยมันจะยาวกว่ากัน
หอมมากเลยสุกแน่
ระหว่าง
บ่สุก
กับขนุนป่า
แข็งโป๊ก
แข็งปุ๊กเดี๋ยวเราไปหาหน่วยตุ๊ก
นั่นเด่นนั่นเด่นบอกเคน
หน่วยใดหอมกุ๊บอยู่นี่ หอมหอมที่หน่วยแตกอยู่บนเท่าไหร่
ย่านแม่น
อันนี้
มันหล่นเต็มเลยจ้ะพี่น้อง กินได้กินได้หน่อยนี่
หอม จำปาดะมันจะมีกลิ่นแรงมาก
หอมเสียวติว่า
หอม
นี่น้องมันหล่นทิ่มจ้ะ
เดี๋ยวบ่าวเคนไปหาหน่วยสุก
ดิ มันหล่นทิ่มเด้อนี่เด้อ
ๆเราจะไปกินนำกันที่บ้านเดี๋ยวบ่าวเคนหาก่อนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบด้วยกันพี่น้องว่าหน้าตา ขนุนป่ากับจำปาดะแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกันชัดๆครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
ที่บ้านเนาะ จ้า
กลับมาถึงบ้านแล้วนี่ครับ ระหว่าง ขนุนป่า นี่คือลูกขนุนป่า สังเกตพี่น้องจะเป็นหน่วยกลมๆ อันนี้คือจำปาดะ
จำปาดะ
จำปาดะ
เดี๋ยวจะออกเสียงอีสานละจำปาดะบอกก็ได้จำปาดะ
<laughs> จำปาดะ ลูกมันสียาวๆ
บอกเคนวางลงพื้นก่อนจ้ะ
ต่างกัน
ถ่ายแบบนี้แสง มันยังมืดๆนี่พี่น้องเบิ่งข้างล่างนี่
มันต่างกันพี่น้อง ลูกมัน
นี่เด้อมันบ่คือกันเด้ออันนี้คือขนุนป่า
อันนี้คือขนุนป่านะ
อันนี้คือจำปาดะ
หนามก็บ่คือกันเห็นบ่หนามมันสิเป็น
พี่น้องเถียงกันในคอมเมนต์
ยาวๆ
<laughs> จำปาดะจำปาดะอันนี้มันบ่แม่นจ้ะพี่น้องมันคือขนุนป่า
บ่แม่น
มียางคือกันเนาะ
มีอย่างคือกัน
อันนี้จากจำปาดะเด้อจ้ะ
เนื้อ มาเบิ่งเนื้อบัดนี้
เบิ่งใบก่อนแตกต่างกันแบบตรงไหน
ใบบ่
จำปาดะกับขนุนป่า นี่เนาะมันบ่คือกันเด้อ
หาใบใหญ่ๆก่อน
นี่ดิ
ใบ
ใบใหญ่ๆนี่คือขนุนป่า
ขนุนป่า
ผลไม้โบราณ
แล้วก็ จำปาดะนี่ ลูกมันจะติดอยู่กับต้นเนาะ
เมน
เหมือนขนุนขนุนจะมีลูกที่ติดกับลำต้น
เมน
กับกิ่งอันนี้มันจะออกน้ำง่า
น้ำกิ่ง
เขาเอิ้นน้ำกิ่ง
น้ำงา
น้ำกิ่งน้ำปลายกิ่งเลยนี่ลูกมัน ขนาด
อ่ะแกะให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เอาอะไรเอาจำปาดะก่อนเนาะ
เอาจำปาดะก่อน
มาแล้วฝนมาแล้ว
หน่วยน้อยที่เขาเมนมาให้ดีไปใส่แล้ว
อยู่หน้ารถ
เอาหน่วยใหญ่นี่ก็ได้จ้ะ
หน่วยใหญ่เลย
หน่วยใหญ่นี่ซื้อพี่น้อง พี่น้องสิว่าเอ้า
มัน
หน่วยแม่นี่แบบนี้บัดสิมาผ่าคือหน่วยใหญ่
บ่สุก
มันบ่สุกจ้ะสติ๊ก
เราต้องบ่มมันก่อนนี่
มันแก่เต็มที่แล้วเนาะอันนี้ซื้อมาจ้ะ
จำปาดะก่อนเนาะ
โอ้ยมาถึงบ้านพอดีบอกเคนเอ้ย
ฝนมาแล้ว
ฝนมาพอดี
จำปาดะ จำปาดะเวลาเฮาป่า ต้องใช้มีดกรีดลงไปพี่น้อง กรีดลงไปแบบนี้ กรีดลงไปให้รอบลูกมันเลย เสียงฝนที่ดังก็เสียงเบาเคียนแล้วบัดนี้
โอเคว่าดังๆแน่ย้อนพี่น้องบ่ได้ยิน กรีดรอบเลยเนาะ
กรีดรอบเลยจ้า
วิธีผ่าจำปาดะบ่นี่
นี่ ฉีกเส้น ฉีกทางใดก่อนเนาะ ยาง นี่เราก็ฉีกแบบนี้จำปาดะมันต้องใช้แรงมาก นี่
โอเค ยังให้ติดอยู่กับเนื้อ
มันบ่ติดสติ๊กมันยังบ่งอมปานใด
มันยังบ่งอมหมดวาดเนื้อ นี่
เม็ดมันนี่
หอม
มันยังไม่ค่อยงอมเท่าไหร่ถ้ามันงอมเนี่ยมันจะติด
อันนี้
ตึดๆๆออกมาเลย
โอเคดึงอันนี้จุกมันได้บ่ ติดขึ้นมาแน่ ลองดู
ลองเบิ่ง
ถ้ามันงอมเต็มที่นี่ดึงแบบมันจะขึ้นมาเป็นพวงเลย
ขึ้นมาเป็นพวงเลยนี่ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาอยู่ วาดบ่หมดขึ้นมาหน่อยเดียว
แต่ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ
นี่หน้าตาจำปาดะแล้วเพิ่นก็มีกลิ่นหอม
อันนี้ คือ จำปาดะเลยจ้ะพี่น้องนี่
หอม ขนุนป่าเด้อพี่น้องนี่
ขนุนป่าบัดนี้
ขนุนป่าขนุนป่าตัดทิ้งออกก่อนเกะกะจริงๆเลยนี่เนี่ย ขนุนป่าไม่ต้องใช้มีดก็ได้พี่น้อง เราใช้มือบิเอาเลย ขนุนป่าเอาในลองเปลือกเพิ่นก่อนเห็นแนะแสง
เห็นจ้า
นี่เด็กพี่น้อง เราใช้มือบิเอาเลยเปลือกเพิ่นบาง นี่
ใช้มือแกะแกะ
อันนี้แกะเอาเลยนี่ดี ใช้มือ ปอกเอาแบบนี้เลย นี่เนื้อเพิ่น
มือนี่พี่น้องคือสิได้กระจ่างน้ำกันเนาะจ้ะ
<laughs>
อันนี้คือขนุนป่าอันนี้คือจำปาดะ
ระหว่างค่ะ นี่ขนุนป่า บ่มีกลิ่น
บ่มีกลิ่น
นี่คือขนุนป่า
สวยมาก
สวยมาก
เอามาใกล้ๆกันดูแบบนี้ แกะให้เบิดเลยก็ได้ค่ะ
หมดเลยจ้า
แต่ว่ามีรสเปรี้ยวอมหวานนิดๆพี่น้องต้องกินกับพริกเกลือ
แม่น
กินส้มพี่น้องวะมาขนุนป่านี่ค่ะ
แม่นแม่น กินส้มเพราะว่ามันมีรสชาติเปรี้ยว ดูดิ
นี่จ้ะ นี่มันต่างกันจ้ะพี่น้อง จำปาดะอันนี้ค่ะ
จำปาดะอันนี้ขนุนป่าขนุนป่าไอ้จำปาดะนี่
ทอดเนาะ ทอด
แม่ความพี่น้องเอาไปทอด ชุบแป้งทอดเหมือนกล้วยทอดนี่แซ่บ
เอามาใส่ถ่านน้ำกันมาเลยดิโอเค
ใช่จ้ะ
สติ๊กอยากกินจำปาดะแล้วว่า นี่ขนุนป่า นี่จำปาดะ
หน่วยน้อย
ก็คือกันเด้อ
หน่วยน้อย โอ้ยยาง ขนุนป่าเนี่ยเพิ่นสุกเพิ่นบ่มียางเลยเด้อพี่น้อง บ่มียางเลยครับ ส่วนใหญ่ส่วนมากยาง
แต่ จำปาดะมีเนาะ
แน่นเหมือนขนุน
โอเคไปเอาหน่วยน้อยๆให้มาผ่าเบิ่งหน่อยจักกะเม็ดออกมาสวยขนาดเลย
เดี๋ยวลองกัน
เนาะเดี๋ยวบอกเคนไปเอาหน่วยน้อยๆของจำปาดะมาผ่าเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง
จ้า
บอกเคนมาผ่าเบิ่งเลยพี่น้องผลปรากฏว่าโชว์ดู
หน่วยน้อย <laughs> มันบ่มีเนื้อ
<laughs> ถ้าซื้อมาบ่มีเนื้อเลยเสียใจเลยได้เนาะ
<laughs> หาย นี่ดิ ลักษณะมันก็ต่างกันนี่ดี
ต่างกันต่างกันเมื่อกี้นี่บอกระหว่างเบาเคนไปเอาหมักกระนุนไอ้จำปาดะน้อยสติ๊กแกะ เม็ดหามาเรียงพี่น้องจริงๆมันต้องอยู่แบบนี้ได้เนาะ
มันจะเป็นพวงแบบนี้จ้า
มันจะเป็นพวงแบบนี้เลยได้จำปาดะนี่ค่ะ
มันต้องงอมกว่านี้
หอมมากเลย
หอม
ชุบแป้งทอด
เม็ดมันก็แซ่บเหมือนขนุนเลย มันก็แซ่บ
แซ่บ คือห่อสมัยต้นสมัยตะกี้มันมีอยู่ต้นนึงเนาะบอกเคนในสวนเท่าแก่เนาะดกตั้งแต่โคนยันยอดเลยเนาะสติ๊กบอกเคนเอามืออ่างทองเท่าเลยเป็นศอก
<laughs>
หน่วยซ้ำนี้เลยเนาะ มีหน่วยซ้ำนี้ซ้ำต้นนี้ แต่อันนี้ค่ะสติ๊กซื้อในตลาดจ้ะนี่ค่ะโลละ40 บาท
ลักษณะเม็ดเพิ่น ของจำปาดะนี่เม็ดเพิ่นเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องมืออาจสิเลอะยางหน่อยเด้อขออภัยหน่อยเด้อครับ
เอา นี่เด้
นี่เดี๋ยวมากินนี้
พี่น้องว่ากินเม็ด
ป๊าดกินมันนี่หวานหวานแล้วมากินตัวนี้ เป็นอะไรเนาะ
พริกเกลือนี่ค่ะต้องกินกับพริกเกลือ
เฮ้ย
<laughs> ส้มบัก
เปรี้ยว เปรี้ยวขนาด
<laughs> เอามา2 หน่วย3 หน่วยพี่น้องอยากได้เม็ด สั่งมาหลายหลายโอ้ย บอกเคนเอาไปเพาะไหม
เม็ดเพิ่น
พี่น้อง เม็ดน้อยๆนี่เอาจำปาดะมาเทียบดู
เม็ดเพิ่นก็ยังต่างกัน คนละพันเด้อ ขนุนป่าหรืออาจจะเป็น ขนุนมาเลบะ
จักสาวติ๊กก็บ่แน่ใจ
ที่มาเลเรียกอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยแหละโอเคใช่ครับ
พี่น้องคอมเมนต์ว่า ขนุนมาเลเนาะ
ใช่ใช่ แซ่บ แต่ถ้ากินแต่เพิ่นเนี่ยเรายังบ่กินจำปาดะนี่กินแต่เพิ่นเพิ่นจะออก
เปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆครับ
หวานนิดนิด
เพราะว่าอยู่ในป่าหลงป่านี่กินน่าจะช่วยให้หายหิวน้ำได้เพราะว่ามันชุ่มคอมากเลย
แมน
ขนุนป่ากับจำปาดะ
ถ้าพี่น้องหลงป่าเจอแบบนี้เลย
<laughs>
กินได้เด้อ
ลักษณะแบบนี้ได้
มันคือหนามทุเรียนนี่เนาะ มันทางน้อย
มันทางน้อยมันน้อยเนื้อมันกลม
น้อยกลมๆเป็นตะเพงพี่น้องวะ
กำปั้น
นี่เด้อจ้ะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อแบบนี้ค่ะ
นี่ จำไว้เลยพี่น้องถ้าระหว่างจำปาดะกับขนุนจำปาดะเพิ่นจะหน่วยยาวๆ
หน่วยยาวๆ
หน่วยยาวๆ
เปลือกจะเหมือนขนุนเลยแหละจำปาดะนี่ค่ะ
เหมือนขนุนทุกอย่างเลยแต่หน่วยเพิ่นยาวแล้วก็เพิ่นจะแกะง่ายกว่าขนุนเนาะ
จ้าแต่อันนี้ค่ะ
เพราะว่า
ขนุนป่านี่เปลือกเหมือนทุเรียนเนาะ
มันงอม เพิ่นเหมือนทุเรียน
เหมือนเป็นลูกครึ่งเนี่ยเดี๋ยวบ่รู้
อาจจะ บ่กล้ากินด้วยซ้ำถ้าว่าบางคนบ่รู้จักเนาะ
แม่น
ลูกอะไรกันถือว่าประมาณนั้น
จ้ะ
เปรี้ยวหวานๆเพราะถ้ามันงอมเนี่ยเอาสิรูดออกมาคือกระสือนี่ ที่เป็นแบบนี้เลย
คือกระสือ ออกมาเป็นพวงเลยเนาะ
เป็นพวงแบบนี้เลยพี่น้องแซ่บ กินสดนี่ก็แซ่บกินกับ เอาไปทอดกินก็แซ่บพี่น้องว่า
สติ๊กสี ทอด
หอม
เอาไว้ให้ลูกทอด
หอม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 แซ่บขนาดเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรวิธีทอดทอดจำปาดะก่อนสติ๊กเห็นแล้ว
โอ้ ก็ชุบแป้งทอดเลยแหละ
สติ๊กซื้อนี่หันเพิ่นทอดขายคือกัน6 เม็ด 20จ้า
แม่น
3 เม็ด 10 บาท
3 เม็ด 10 บาท
6 เม็ด 20
ตะกี้ 5 เม็ด
5 เม็ด
มื้อนี่
10เดี๋ยวนี้3 เม็ด 10ขนุนแพงนี่เลยเอ้ยจำปาดะมันแพงเนี่ยสติ๊กว่า แต่เวลาทอดแล้วของมันจะกินได้ทั้งเม็ดเลยได้นี่
แซ่บไม่เพิ่งก็กินได้
เม็ดนี่ก็กินได้
ทอดแล้วกินได้ทั้งเม็ดเลยทั้งเนื้อทั้งเม็ดกินได้เท่เดียวเลย
แม่น เดี๋ยวจะพาพี่น้องทำจักมืออยู่ดอกเมนูทอดจำปาดะนี่ฮะ
ไม่ต้องแยก จ้า ทอดจำปาดะแซ่บๆนี่แหละพี่น้อง
พี่น้อง
หายสงสัยกันแล้ว
ระหว่าง
<laughs> ระหว่างจำปาดะกับขนุนป่าที่เบาเคนพามาแต่ ก็เบาเคนกับ ลืมคิดไปด้วยซ้ำกลัวว่าลืมคิดว่าพี่น้องจะสับสนระหว่างขนุนป่ากับจำปาดะเนาะ
เนาะ
วันนี้ก็เลยมาทำคลิปแยกให้ดู นี่ให้พี่น้องได้รู้จักว่า อ๋อขนุนป่าเป็นแบบนี้จำปาดะเป็นแบบนี้จำปาดะ
จำปาดะ จ้า เอาหน่วยนี้ขึ้นมาพี่น้อง
ก็ นี่
นี่มันต่างกันด้วยจ้ะ
ต่างกันดีๆครับ
ฝั่งนี้หัน ขนุนปลายกขนุนปลา
ขนุนป่า
จำปาดะ
จำปาดะ ขนุนป่าจำปาดะ
นี่ นะพี่น้องเนาะตามนี้เด้อ
<laughs> ครับผม มีอะไรแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวบอกเคสสิหามาพี่น้องรับชมอีกว่าถ้าเผื่อเขาเจอใช่ครับเผื่อเขาเจอ
เนาะ มาแลกเปลี่ยนความรู้ อาหารการกิน
ผลไม้หรือว่าอะไรที่แปลกๆแล้วกินได้ อาจจะมาทำเป็นคลิปให้พี่น้องได้รับชมเนาะว่า
เลย จ้า
มันแปลกนะมันกินได้
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็บ่รู้เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่อาจจะมีของในจังหวัดหรือในพื้นที่ตัวเองที่ไม่เหมือนใครเนาะแต่ละพื้นที่อาจจะบ่เหมือนกันครับอย่างภาคอีสานมีอันนี้ภาคเหนือมีแบบนี้แบบนี้คือเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นอย่างเดียวกันแต่เรียกคนละภาษาเราก็
แม่น เอามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
คอยมาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไป กินกันต่อ
พริกเกลือด่วน